ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ เจอกับผม ดีม Dream channel อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเกม มินเนี่ยนวิ่งเก็บกล้วย หรือว่าเกม Minion Run EP ที่ 6 นะครับ ก็ในที่สุดก็มาถึงเกมมินเนี่ยน EP ที่ 6 แล้วนะครับ ก็ ผมก็ได้ทำการนะครับ เล่นไปในคลิปที่แล้วนะครับ แต่ว่า ตอนที่ผมไม่ได้อัดคลิป ผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับ
Nope.
ผม เล่นแต่ตอนอัดคลิปอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ ผมเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่แล้วนะครับ เปลี่ยนเป็นรูป ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ผมเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่แล้ว ท่านผู้ชมก็ นี่ก็คือรูปโปรไฟล์ผมอันใหม่นะครับ ก็ นานๆนานๆทีก็จะเปลี่ยนสักครั้งหนึ่งนะครับ เปลี่ยนรูปบ้างนะครับ
Nope.
เปลี่ยนเป็นอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งนะครับ นานๆทีนะครับ
Nope.
ก็ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราก็ไปดูเลยครับ ก่อนที่จะไปดูนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่อัปโหลดมานะครับ แล้วก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอของผมได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ ไป ก็นี่นะครับก็จะเป็น เกมมินเนี่ยนอีกครั้ง เดี๋ยวเรามารับรางวัลนะครับ เป็นเทศกาลมินเนี่ยน 3 วันอีก 15 ชั่วโมงนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
นี่นะครับ รับเทศกาลฟรี กดไป แล้วก็จะเป็นวงล้อนะครับกำลังเปิดอีเวนต์
Wow.
นี่นะครับ โอกาสฟรีสำหรับคุณ โอเค กดลองฟรีกันเลยครับ จะได้อะไรเอ่ย เรียบร้อยครับ ได้เป็นยินดีด้วย รางวัลจากการหมุน คุณได้ เรียกแขกนะครับ เป็นชุดสำหรับเรียกแขกคนอื่นๆนะครับ เข้ามาในงานนะครับ เป็นชุดเหมือนกับ นะครับ เป็น เรียกแขกนะครับ เรียกลูกค้าอะไรประมาณนี้นะครับ ก็กดรับครับ ถ้าอยากรับอีกก็ต้องดูโฆษณานะครับ นี่นะครับ กดรับเหรียญฟรี นี่นะครับ ถ้าเราอยากจะได้ แบบพรีเมียมนะครับ เปิดใช้ระดับพรีเมียมนะครับ แล้วก็ต้องซื้อนะครับ เป็นบัตรผ่านพรีเมียม เซตพรีเมียม บัตรผ่านบวก10ขั้นนะครับ ก็จะประมาณ ก็ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ มีประมาณ2ราคาเลย มีเป็นเซตกับมีเป็นบัตรนะครับ ก็ราคาก็จะแตกต่างกันมากเลยนะครับ ก็สามารถดูได้ตรงนี้นะครับ สุขสันต์วัน เซนต์แพทริกนะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นงานน่าจะเป็นงานของ ประเทศ ฝั่งยุโรปนะครับ เป็นงานใบไม้สีแฉกนะครับ ซึ่งจะทำให้เราโชคดีนะครับ เป็นชุด แล้วก็เป็นรางวัลโทเค็น ซื้อในราคา 179 นะครับ จุด00 บาทนะครับ น่าจะเป็นบาทนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ เดี๋ยวจะมาเล่นด่านนี้นะครับ เดี๋ยวขอเลือกชุดเป็น เอาอันเดิมแล้วกันครับ มา ลุยกันต่อ กระโดดไปแล้วจังหวะนี้ ชนสักทีหนึ่ง ชนอีกทีหนึ่ง กระโดดไปครับ ระวังตกนะครับ ต้องหลบให้ดี นี่นะครับ เครื่องยิงน้ำแข็งยิงไป ม็อบ กระโดด ลืมเก็บที่ดูดกล้วยครับไม่เป็นไรครับ ฮึบ ระวังครับระวังตก บานาน่าพินสเตอร์ นี่นะครับขึ้นบนได เริ่มมีสิ่งกีดขวางเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับ นี่กระโดด กระโดดรับ เรียบร้อย เรื่อยๆเลยครับ ระวังไฟครับหมอบครับนั่น นี่นะครับที่สไลด์น่าจะยากมากนะครับ สไลด์ไป จะเริ่มเร็วขึ้นแล้วครับม็อบ กระโดด ต้องมีสมาธินะครับ ปึ๊บ ไปต่ออ๋อไม่ทันนะครับ มา ป้องกัน กระโดดขึ้นไปเรียบร้อยเลี้ยวครับ หมอบอีกรอบหนึ่ง หลบสิ่งกีดขวาง ม็อบ ม็อบนั่น ได้เวลาใช้จรวดนะครับ นั่น จรวดยากกว่าสไลด์อีกนะครับ โอเค นี่ครับจรวดอีกครั้งหนึ่ง ค่อนข้างยากเลย จรวดยากมากครับ มาต่อ โอ้โห น่าจะเป็นด่านใหม่นะครับเนี่ย ผมไม่เคยมาถึงด่านนี้มาก่อนนะครับ ไม่เคยมาถึงตรงนี้มาก่อน เพิ่งเคยมาถึงนะครับ โอเค สีสันจะสวยมากขึ้นในด่านนะครับ แล้วก็จะหายไปแป๊บเดียวเอง กระโดด หมอบแล้ว ไป นี่ครับกระโดดได้แล้วบานาน่า หมอบหมอบ ว้าว โอ้โห ยากมากขึ้นนะครับ บานาน่าวินสเตอร์ ระวังครับ ระวังตก เดี๋ยว โดดปึ๊บ มา โอ้โห หลบยังไงครับเนี่ย หลบยากมากเลย ว้าวว้าวว้าวเกือบไปแล้วครับ ว้าวว้าว โอ้โห ผมผ่านมาได้ไงครับเนี่ย สุดยอดไปเลยครับ จรวด มา กระโดดเลยปึ๊บ เลี้ยวครับ เครื่องดูดกล้วยจะมา เรียบร้อยครับ แพ้เลยครับ ไม่เป็นไรครับ มานะครับ ก็ความทรงจำใหม่ ความทรงจำใหม่ในสมุดบันทึกความทรงจำปลดล็อกแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยครับ ความทรงจำ2ดูแบบเต็ม ดูแบบเต็มครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น มินเนี่ยนพ่อมดตัวร้ายนะครับ ก็จะ น่ากลัวมากนะครับ ผมไม่รู้ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องอะไรนะครับ ใครรู้ก็สามารถบอกผมไว้ใต้ล่างคลิปได้นะครับ ยิ่งร้ายยิ่งดี อ๋อนะครับ ความทรงจำ1นะครับ ก็มีอยู่ประมาณ2ความทรงจำแล้วนะครับ มันจะมีประมาณ หลายความทรงจำเลยครับ ผมมีแค่2ความทรงจำนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามารับอันนี้ก่อนครับ แคปซูล เหรียญนะครับ แล้วก็ อะไรเอ่ย ว้าว บ๊อบสายการบิน อัปเกรดนะครับ น่าจะเป็นอัปเกรด แล้วก็นักประดาน้ำ ชาวเอเธน มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเกรดบ๊อบสายการบินกันเลยครับ กดอัปเกรดไป ได้แล้ว ดำเนินการต่อรับเหรียญ แล้วก็เทศกาลมีแคปซูลอีกอันหนึ่ง กดรับไปครับ เหรียญนะครับ โอ้บ๊อบสายการบินอีกแล้ว นี่นะครับ ชุดใหม่ bodysuit นะครับ นักมวยปั้ม นะเดี๋ยวเรามาอัปเกรดบ๊อบสายการบินอีกครั้งนะครับ400เอาไปเลย ดำเนินการต่อ กล้วยยนต์ยักษ์ นี่นะครับรับไปอัศวิน อีเวนต์สิ้นสุดแล้วนะครับอ๋อที่ผมเล่นไป สิ้นสุดแล้วนะครับ มีอะไรอีกไหมครับ ก็จะมีอยู่หลายด่านเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นด่านนี้กันต่อนะครับเป็นด่านบ้านนะครับ เจ๊กล้วยกดกล้วยยนต์ยักษ์นะครับมาด่านบ้านรอบนี้จะเป็นยังไงไปดู เก็บกล้วยให้ได้มากที่สุดนะครับน่าจะเป็น ภารกิจเก็บกล้วย นี่นะครับ เก็บกล้วยให้ได้ตามกำหนด โอเคง่ายๆครับไป หมอครับนั่น มา นั่นจะเป็นสะสมกล้วยนะครับให้ได้มากที่สุด หมอบ ชนไปหนึ่งที่ บานาน่าสปรินท์ เลี้ยวโค้งไป รถมาครับลบแน่นนั่นนั่น กระโดดไปครับ รถมาครับลบรถก่อน โอ้โหยากมากเลยครับรถเยอะมาก ต่อไปเข้าไปในบ้านนะครับ ประตูครับระวัง กระโดดออกไป อ้าว ผมแพ้นะครับ ซวยเลย
ถ้ามีแฟน
กลับไปที่รังนะครับ นี่นะครับรับรางวัลก่อน บูชาร์จ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นด่านนี้กันนะครับเป็นด่านเกี่ยวกับด่านชายหาดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปวิ่งกันเลยครับ เมกามินเนี่ยนเป็นอะไรที่สุดแสบ นะครับเป็นเคล็ดลับนะครับ ผมจะใช้กล้วยยนต์ยักษ์นะ ไปเลยด่านชายหาด นี่ กดรับโล่ไปครับ รับโล่ ไปครับนี่ มาครับ กล้วยยนต์ยักษ์เก็บ หลบครับ มา บานาน่าฟิเซอร์สปินเตอร์ เอาใจสครีมแล้วกันนะครับ ต่อครับ เก็บกล้วยครับระวังห้องน้ำด้วยนะครับ นี่หมอบครับ หลบครับนี่เอาจรวดนะครับไป เลี้ยวขวา เรียบร้อย โอ้โห ตรงนี้นะครับ สูงมาก ว้าว ไปครับ มา ยิงไปครับ ยิงไป ไปเรื่อยๆเลยครับ เอาวันนี้ด้วยกันครับ เครื่องยิงน้ำแข็ง จรวดนะครับไป ไปครับต่อ อ้าว พลาดไปหน่อยครับ
ถ้ามีแฟน
โอเคครับ ผมก็เก็บกล้วยได้ประมาณ 2,949 อันนะครับ กลับไปที่รังครับ ถัดไป นี่นะครับมา แคปซูลรางวัลต่อไปได้นักดำน้ำ ไวกิ้ง นักเต้นแคนแคน นี่นะครับจะได้ประมาณนี้ แล้วก็กดรับเหรียญนะครับ นี่แคปซูลอีกอันหนึ่ง เป็น2อัน แล้วก็บ๊อบสายการบินอีกแล้วนะครับ ต่อไป แมว ฉันรักครูนะครับ แล้วก็สจวตจิตรกรใหม่ ชุดใหม่นะครับ นี่ก็จะเป็นชุดที่เข้ามาใหม่นะครับแฟรงเกนสไตน์สจวตพ่อมด สจวตยุค 70 นะครับ จะมีประมาณนี้ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเกมมินเนี่ยนวิ่งเก็บกล้วย EP ที่ 6 นะครับ หรือ Minion Run EP ที่ 6 นะครับ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าเล่นมากไปกว่านี้ก็คลิปอาจจะยาวเกินไปนะครับ ก็ทำคลิปอัดคลิปแต่พอดีนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการเล่นเกมในครั้งนี้ในคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อๆไปครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่อัปโหลดมาใน YouTube นะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมสามารถแสดงความคิดเห็นไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอของผมทุกๆคลิปได้นะครับ อยากให้ผมเล่นเกมอะไร อยากให้ผมทำคลิปอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เป็นคลิป ให้ผมเล่นเกมนะครับ ให้ผมเล่นเกมอย่างเดียวนะครับ ก็จะเป็นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ โอเค แล้วก็ถ้าหากคลิปวิดีโอนี้มีข้อผิดพลาดหรือมีคำพูดที่ไม่สุภาพ ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โปรดรับชมคลิปวิดีโอนี้ ด้วยความบันเทิงนะครับ ดูคลิปวิดีโอนี้ด้วยความสนุกสนานเท่านั้นนะครับ ก็ ดรีม Dream channel ก็ขอกราบลาท่านผู้ชม ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ